Good morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะคะ ที่เราอยู่ที่สต็อกโฮล์มก็ วันนี้นะคะอองกับคุณสามีก็ตัดสินใจว่าเราจะย้ายนะคะแล้วก็ไปเที่ยวที่ออสโล ซึ่งไม่ได้อยู่ใน plan เลยนะคะ plan ของอองกับคุณสามีคือมาที่สต็อกโฮล์มเสร็จแล้วก็ขับกลับบ้านกัน แต่ว่าพอมาสต็อกโฮล์มแล้วใช่ไหมคะเราก็อยู่กัน สี่ วันรู้สึกว่าแบบเที่ยวกันแบบ ในตัวเมืองสต็อกโฮล์มนะคะ เที่ยวจนทั่วแล้ว แล้วก็เลยอยากจะไปเที่ยวที่ออสโลนะคะ เพราะว่าออสโลตอนนี้นะคะ ก็มีแบบของกินเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่เราคุ้นเคย เราก็เลยจะแวะไปออสโลแล้วค่อยขับขึ้นไปกลับบ้านเรานะคะ เดี๋ยววันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากคงจะแค่ขับรถไป แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ออสโลค่ะทุกคน ออกเดินทางกันค่ะ ปูนปูน ทุกคนระหว่างทางไปออสโลนะคะ ก็จอดทานอาหารที่ร้านนี้ชื่อ Spicy Hot นะคะ ก็มีคนไทยทำงานที่นี่ โชคดีที่ได้กินพริก ร่างกายต้องการพริกมาก อาหารไทยนะคะ อองสั่งให้เขาใส่พริกเพิ่ม พะแนงไก่ อันนี้ของคุณสามีเนื้อนะคะ สิบนาทีนะคะ เราก็จะถึงนอร์เวย์แล้ว นี่ก็เป็นห้างที่เรา ที่สวีเดนนะคะ เราก็จะมาที่นี่ก่อนเพื่อที่จะมาช้อปปิ้งนะคะ ก่อนที่จะออกไปนอร์เวย์ เพราะว่าที่นอร์เวย์ของแพงนะคะ ที่สวีเดนของก็จะถูกกว่าที่นอร์เวย์ สิ่งที่อองซื้อนะคะ ให้หลานสาว แล้วนี่ก็เป็นอีกอย่างที่เราซื้อที่สวีเดนนะคะ หมูสามชั้น คือดีมากแล้วก็ถูกมาก คนคะ ตอนนี้เราก็ถึงนอร์เวย์แล้ว เราก็ถึงแคมปิ้งแล้วด้วย เย้ นะคะ ทุกคนก็เหมือนเดิมง่ายๆค่ะ สปาเกตตี้ มาแคมปิ้งแบบนี้นะคะ ก็ไม่กินอะไรที่มันยุ่งยากนะคะ เน้นอาหารที่เราทำง่ายแล้วก็สะดวกสบายนะคะ นะคะ อาหารแคมปิ้งของเราตำถั่วใส่น้ำปู แล้วก็แคบหมูข้าวเหนียว สปาเกตตี้ของคุณสามีค่ะ มาทานข้าวกันค่ะ Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ออสโลแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้อองก็แต่งตัวอาบน้ำทานข้าวเสร็จแล้วก็จะไปเดินเที่ยวในตัวออสโลกันนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศแคมปิ้งของเรานะคะ ที่ออสโล แล้วเห็นเมืองวิวออสโลทั้งเมืองนะคะ ทุกคน นี่นะคะเราก็อยู่บนรถบัสแล้ว รถบัสจากแคมปิ้งของเรานะคะ ไปที่ตัวเมืองออสโลไม่ไกลมากนะคะ เพราะเราอยู่แค่บนเขา เดี๋ยวจะให้ดูว่า เราอยู่ใกล้แค่ไหนคนคะข้างหน้านั้นก็เป็นตัวเมืองออสโลแล้วนะคะ คือใกล้มากๆจากแคมปิ้งที่เราพักนะคะ เราพักอยู่บนดอย ลงมาแค่นิดเดียวก็เข้ามาในตัวออสโลแล้วค่ะ เราจะมากินชาไข่มุกกันนะคะทุกคน อู้ร้านเดิมร้านเก่าของเราที่ออสโลร้านชาไข่มุกร้านนี้อร่อยมาก ไปกินที่สเปนก็ไม่อร่อยเท่านี้ ไปกินที่สวีเดนก็ไม่อร่อย อันนี้อร่อยจริงๆ มากินชาไข่มุกนะคะ ของคุณสามีแก้วใหญ่เผือกนะคะ ของอองก็คือชาไข่มุก ชาไข่มุกรส original นะคะทุกคน ออสโลคนก็เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน จะไปไหนดี หัวใจมันเช่นตุบตับตุบตับ นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราไปเดินช้อปปิ้งมานิดนึงนะคะ เราก็มากิน ซูชิค่ะ มาเติมพลังก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเครื่องดื่ม ร้านนี้เลยนะคะซูชิบาร์แล้วก็ไวน์ นะคะ ทุกคนคืออาหารของเราวันนี้มากินซูชิกันค่ะ นะคะทุกคนเราทานข้าวเสร็จแล้ว อองก็กำลังจะไปที่ร้านเอเชียนะคะ market เพื่อที่จะไปซื้อ เตาหมูกระทะนะคะ เพราะว่าเตาหมูกระทะที่อองมีอ่ะมันพัง เพราะฉะนั้นอองต้องไปซื้อใหม่นะคะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปถึงร้านเอเชียก็จะเจอกับตลาดนะคะ ทุกคนก็จะมีของขายนิดหน่อย วันนี้อากาศดีมากร้อนมากเลยที่นอร์เวย์ นี้นะคะก็จะเป็นออสโล street food ข้างในนี้ก็จะมีอาหารมากมายนะคะสำหรับคนที่มาเที่ยวออสโลก็สามารถแวะทานตรงนี้ได้ และแล้วเราก็มาถึงร้านเอเชียแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะตามหาหมูกระทะนะคะ เพราะว่าคุณสามีทำหม้อหมูกระทะของอองพัง นางอะ นางทำพังเพราะว่า นางเอาวางไว้กับพื้นนะคะ แล้วก็robot ที่ตัดหญ้ามาตัดไปแล้วก็พังไปเลย คนและแล้วเราก็เจอเตาหมูกระทะนะคะสามร้อยเก้าสิบเก้าโครน อุ๊ย และ durian också ทุเรียนทุกคน ทุกคน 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 นี่คือทุเรียน ทุกคนออสโลคือสวรรค์นะคะ มีทุกอย่างนะคะทุกคน มีมะขามน้อยๆแบบนี้ด้วย มีเห็ดทุกชนิด Oh my god ดูตู้ผักนะคะทุกคน คือยาวมาก ไปถึงนู่นเลย แล้วก็ต่อมาที่นี่ คือสิ่งที่เราได้ ได้อาหารไทยของเราแล้ว ที่ขึ้นมานี่ไม่ใช่อะไรนะ สตอค่ะทุกคน เราได้สตอแล้ว สตอทุเรียนแล้วก็มังคุดละมุด แล้วก็ลำไย คือ viewpoint นะคะ จากแคมปิ้งที่เราอยู่ จะเห็นตัวเมืองออสโลทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ขี่ สกูตเตอร์นะคะ เที่ยว ในละแวกแคมปิ้งที่เราอยู่นะคะทุกคน นี่นะคะคือแคมปิ้งของเรา นี่คือถนนของเรา เราก็ขี่สกูตเตอร์นะคะสองคนสามีภรรยา เที่ยว เฮ้ย มันดีทุกคนแต่มันไม่มีเห็ด <laughs> บรรยากาศดีมาก วันนี้ร้อนมากทุกคนเหมาะกับการมาเที่ยวในป่าแบบนี้มากเลย นี่ร้อนมากนะคะทุกคนเรากำลังจะไปเที่ยวนะคะ ตึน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 ขี่กันสองคนภรรยา สามีภรรยา มาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมาเจอม้านะคะ ม้ายูนิคอร์นตัวน้อยๆแบบนี้น่ารักมาก รวมตัวนะคะของทุกคนที่มาออสโลต้องมาที่นี่นะคะทุกคนโอเปร่าฮูสค่ะ วันนี้ร้อนมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วดูคนที่เขามาเล่นน้ำเดี๋ยวจะซูมให้ดู คนเล่นน้ำเยอะมาก วันนี้เรามาทานข้าวนะคะที่ร้านทาปัสนะคะ คนเยอะมาก
Jag bara, jag tror det går, han bara.
นี่คืออาหารที่อองสั่งมานะคะทุกคนตะแดนคนตอนนี้เราก็อยู่บนรถบัสแล้วนะคะ พร้อมที่จะกลับไปแคมปิ้งของเราแล้ววันนี้ก็เอ่อเที่ยวนะคะ แล้วก็ไปเอ่อเจอหลานคุณสามีแล้วก็ทานข้าวนิดหน่อยนะคะอองก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปมากนะ เพราะว่าก็ต้องทำอย่างอื่นนะคะ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้อองต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย